สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กันที่หัวข้อ 3.5 นะคะ พาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 และ h เป็นค่าคงตัว มาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ จงเขียนกราฟของสมการต่อไปนี้ โดยใช้แกนคู่เดียวกันแล้วตอบคำถามนะคะมาแทนค่าในสมการก่อนนะคะ จากสมการที่กำหนดนะคะ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะคะ สมการที่ 1 ก็คือ y 1เท่ากับ x กำลังสองนะคะ ซึ่งจาก x กำลังสองเราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของสมการที่เขากำหนดได้นะคะ x กำลังสองก็จะเขียนได้เป็น a นะคะ ไม่บอกก็คือ 1 นะคะ ไม่ได้กำหนดคูณ x ลบ h ซึ่งไม่มีนะคะก็คือลบ0แล้วทั้งหมดกำลังสองนะคะเมื่อเทียบกันนะคะก็จะเป็น a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้เนาะ โดยที่มีค่า a เท่ากับ 1 นะคะ แล้วก็มีค่า h เท่ากับ 0 นั่นเอง ดูที่สมการที่ 2 นะคะ เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นจาก x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองก็จะเป็น 1 คูณกับ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสอง โดยมีค่า a เป็น 1 นะคะ และมีค่า h เท่ากับ 1 ต่อมาเราก็จะมาแทนค่าในสมการนะคะ สมการแรกนะคะ y 1เท่ากับ x กำลังสอง เมื่อแทน x เท่ากับลบ3ก็จะได้เป็นลบ3กำลังสองก็คือ 9 แทน x ด้วยลบ2ก็จะได้เป็นลบ2กำลังสองก็คือ 4 นะคะ แทน x ด้วยลบ1ได้ลบ1กำลังสองก็คือ 1 แทน x ด้วย0นะคะ ก็จะได้0กำลังสองเท่ากับ 0 แทน x ด้วย 1 ก็จะได้1กำลังสองเท่ากับ 1 นะคะ แล้วก็2กำลังสองก็จะได้ 4 แทน x ได้ 3 ก็จะได้3กำลังสองเท่ากับ 9 สมการที่ 2 นะคะก็คือ y เท่ากับ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองนะคะเราก็จะแทนค่านะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ3เราก็จะได้เป็นลบ3ลบ1ทั้งหมดกำลังสองซึ่งลบ3ลบ1ก็คือลบ4และลบ4กำลังสองเป็น 16 นะคะ ถัดมาเมื่อแทน x ด้วยลบ2ก็จะได้ลบ2ลบ1ทั้งหมดกำลังสองลบ2ลบ1ก็คือลบ3นะคะลบ3กำลังสองก็คือ 9 ถัดมาเมื่อ x เท่ากับลบ1นะคะ แทนค่าเข้าไปก็จะได้เป็นลบ1ลบ1ทั้งหมดกำลังสองซึ่งลบ1ลบ1ก็คือลบ2ลบ2กำลังสองก็จะเท่ากับ 4 นะคะ ถัดมาแทนค่า x เท่ากับ 0 ก็จะได้ x คือ0ลบ1ทั้งหมดกำลังสองเป็นลบ1นะคะลบ1กำลังสองเท่ากับ1ต่อไปนะคะแทน x ด้วย1ก็จะได้เป็น1ลบ1ทั้งหมดกำลังสองซึ่งก็คือ0กำลังสอง ได้0นั่นเอง ต่อไปแทน x ด้วย2นะคะก็จะได้เป็น2ลบ1ทั้งหมดกำลังสองก็จะเหลือ1กำลังสองซึ่งเท่ากับ1สุดท้ายนะคะแทน x ด้วย3นะคะก็จะได้เป็น3ลบ1ทั้งหมดกำลังสองจะได้2นะคะก็จะเป็น2กำลังสอง เท่ากับ4นั่นเองต่อไปเราก็จะเอาค่า x และค่า y นะคะที่เราแทนค่านั้นมาพอตกราฟเหมือนเดิมนะคะแล้วค่อยตอบคำถามเริ่มต้นที่การ วาดแกน x นะคะแล้วก็แกน y โดยในข้อนี้นะคะสังเกตว่าจะมีค่า y สูงสุดถึง16เลยนะคะ ก็เลยจะให้แต่ละช่องห่างกัน2นะคะก็จะได้0 2 4 6นะคะแล้วก็ขึ้นไปเป็น2 4 6 8 10 12 14 16มาด้านลบก็จะเป็นลบ2ลบ4ลบ6นะคะโอเคกราฟแรกนะคะ y 1 x เท่ากับลบ3ได้ y เท่ากับ9นะคะจะได้ตรงนี้นะคะคือลบ3 x เท่ากับลบ3ได้ y เท่ากับ9แล้วก็ขึ้นไป9จะอยู่ระหว่าง8กับ10นะคะ แล้วก็จุด นี่คือ9เนาะถัดมานะคะ x เท่ากับลบ2ได้ y เท่ากับ4 x คือลบ2จะได้ y เท่ากับ4ก็จุด x เท่ากับลบ1นะคะx เท่ากับลบ1ก็จะอยู่ระหว่างจุดลบ2กับ0นะคะ x เท่ากับลบ1ได้ y เท่ากับ1นะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง0และ2ต่อไป x เท่ากับ0 y เท่ากับ0นะคะก็จะอยู่ที่จุดตัดแกน x และแกน y นะคะ ต่อไป x เท่ากับ1อยู่ระหว่างนี้เนาะได้ y เท่ากับ1เหมือนกัน ก็จุดเลยนะคะถัดมาถ้า x เท่ากับ2จะได้ y เท่ากับ4ก็ลากขึ้นไปหา y ที่4นะคะ แล้วก็จุด ต่อไป x เท่ากับ3จะได้ y เท่ากับ9นะคะx เท่ากับ3แล้วก็ลากขึ้นไปหา9นะคะ แล้วก็จุด แล้วก็วาดกราฟเส้นโค้งพาราโบลา นี่คือกราฟ y 1นะคะ ต่อไปกราฟ y 2เมื่อ x เท่ากับลบ3เนาะ จะได้ y เท่ากับ 16 ก็ลากขึ้นไปหา 16 เลยนะคะ ก็คือตรงนี้ แล้วก็จุด เมื่อ x เท่ากับ 2 ได้ y เท่ากับ 9 นะคะ x เป็น 2 y เป็น 9 ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ x เป็นลบ1ได้ y เท่ากับ 4 นะคะ ก็ลากขึ้นไปหา y แล้วก็จุดนะคะ x เท่ากับ 0 นะคะ ได้ y x 0 y 1 นะคะ ก็คือจุดนี้ x 0 ลากไปหา y ที่ 1 นะคะ ก็จุด ต่อมา x 1 นะคะ x เป็น 1 ได้ y เป็น 0 นะคะ ก็คือจุดนี้ จุดเลย แล้วก็ x เป็น 2 นะคะ ได้ y เป็น 1 นะคะ ก็ลากขึ้นไปหา y ที่ 1 แล้วก็จุด สุดท้ายนะคะ x เป็น 3 ได้ y เป็น 4 นะคะ x เป็น 3 ได้ y เป็น 4 นะคะ ก็คือจุดนี้เนาะ ลากไปหา y ที่ 4 จากนั้นก็วาดเส้นโค้งพาราโบลานะคะ นี่คือกราฟ y 2สังเกตอะไรไหมคะ สังเกตว่ากราฟที่ 2 นะคะ มันจะเลื่อนไปทางด้านขวา 1 หน่วยนะคะ แต่ละจุดของกราฟ y 2นะคะ จะเลื่อนออกไปจากกราฟ y 1 1 จุดนะคะ 1 แต่ละจุดจะเลื่อนไปทางขวา 1 นะคะ โอเค มาตอบคำถาม ข้อ 1 นะคะ แกนสมมาตรของกราฟ y 1คือแกนไหน ก็คือแกน y เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าแกน x เท่ากับ 0 และแกนสมมาตรของกราฟ y 2มันจะเลื่อนมาทางขวา 1 หน่วยนะคะ ก็คือแกนที่ x เท่ากับ 1 นั่นเอง โดยลักษณะของกราฟทั้งสองกราฟนะคะ ก็คือเป็นพาราโบลาหงายเนาะ และข้อ 3 นะคะ จุดต่ำสุดของกราฟ y 1นะคะ จุดต่ำสุดของกราฟ y 1ก็คือจุดนี้ ก็คือจุด 0 0 นั่นเอง และแน่นอนนะคะค่าต่ำสุด ก็คือ 0 ต่อไปนะคะจุดต่ำสุดของกราฟ y 2นะคะก็คือจุดนี้จุดที่ x เท่ากับ 1 และ y เท่ากับ 0 นะคะดังนั้นพิกัดจุดต่ำสุดของกราฟ y 2ก็คือจุด 10 และมีค่าต่ำสุดเป็น 0 เช่นเดียวกันกับกราฟ y 1นะคะ มาดูลักษณะของกราฟพาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะคะ มาดูที่ตัวอย่างนะ จะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นเลื่อนไปซ้ายหรือขวาเหมือนตัวอย่างที่เราทำเมื่อกี้เลยนะคะ มาดูจุดยอดของกราฟแรกนะคะคือกราฟ y เท่ากับ 2 คูณกับ x บวก 2 ทั้งหมดกำลังสองนะคะหรือว่ากราฟสีเขียวนะคะก็คือจะมีจุดยอดอยู่ที่จุดลบ2 0นะคะ กราฟถัดมานะคะกราฟ y เท่ากับ 2x กำลังสอง จะมีจุดยอดอยู่ที่จุด0 0 ถัดมานะคะกราฟ y เท่ากับ2คูณ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองนะคะจะมีจุดยอดอยู่ที่จุด2 0มาสังเกตค่า h นะคะในสมการ แรกนะคะสมการสีเขียวนะคะมีค่า h เท่ากับลบ2ถัดมาจะเห็นว่าไม่ได้แสดงค่า h ไว้นะคะแสดงว่ามีค่า h เท่ากับ0แล้วก็สมการถัดมานะคะ y เท่ากับ2คูณ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองก็จะเห็นได้ชัดว่ามีค่า h เท่ากับ2นะคะ ซึ่งเราจะเห็นความสัมพันธ์นะคะของ ค่า h และ จุดยอดนะคะ อย่างกราฟแรกนะคะมีค่า h เท่ากับลบ2จึงมีจุดยอดที่จุดลบ2 0และกราฟที่2ก็เหมือนกันนะคะ มีค่า h เท่ากับ0จึงมีจุดยอดที่จุด0 0และกราฟสุดท้ายนะคะมีค่า h ที่ เท่ากับ2จึงมีจุดยอดนะคะเป็นจุด20เราจะสามารถสรุปได้นะคะว่า จุดยอดของกราฟพาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการนี้นะคะก็คือจุด h0 นั่นเอง โดยแน่นอนนะคะมีค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดนะคะคือ0นะคะ และมีแกนสมมาตรนะคะที่แกน x เท่ากับ h จะเห็นว่า สมการแรกมีค่า h เท่ากับลบ2ใช่ไหมคะก็จะมี แกนสมมาตรอยู่ที่แกนที่ x เท่ากับลบ2ด้วยเหมือนกัน กราฟที่ 2 นะคะ ก็มีค่า h เท่ากับ 0 ก็จะมีแกนสมมาตรที่ x เท่ากับ 0 เหมือนกันนะคะ กราฟสุดท้ายก็จะมีแกนสมมาตรอยู่ที่ 2 นะคะ ที่ x เท่ากับ 2 ซึ่งก็คือค่า h ของมันเท่ากับ 2 นั่นเอง ดังนั้นค่า h นะคะ ค่า h จะเป็นค่าที่บอกระยะที่กราฟเลื่อนซ้ายหรือขวาเป็นระยะ absolute h หน่วยนะคะมาดูข้อที่ 2 นะคะ จากสมการ y 1และ y 2เนี่ยนะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้โดยที่ไม่ต้องเขียนกราฟนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าแกนสมมาตรคืออะไร แกนสมมาตร ก็คือแกนที่ x เท่ากับ h ลักษณะกราฟก็ดูได้จากค่า a เนาะ ถ้า a มากกว่า 0 จะเป็นกราฟหงาย แต่ว่าถ้า a น้อยกว่า 0 จะเป็นกราฟคว่ำนะคะ และจุดต่ำสุด ของกราฟนะคะ จุดต่ำสุดหรือว่าจุดยอดเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปนะคะ ก็คือจุด h0 โดยมีค่าต่ำสุดนะคะเป็น 0 เนาะ เพราะว่าเราดูจากค่า y นะคะ อันนี้เราก็ตอบได้เลยว่าเป็น 0 ทีนี้มาดูค่า a และค่า h ของแต่ละสมการกันนะคะ ดูกราฟ y 1ก่อนนะคะ เราก็เทียบ y 1นะคะกับ สมการรูปมาตรฐานของเขานะคะ ก็คือ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองเราก็เทียบเลยแล้วก็จะได้ข้อนี้นะคะว่า ค่า a เท่ากับ 1 และ h เท่ากับ 1 เราก็จะมาตอบได้แล้วนะคะว่าแกนสมมาตรของกราฟ y 1ซึ่งก็คือเส้นตรง x เท่ากับ h เราก็ตอบเลยว่าเป็น x เท่ากับค่า h คือ 1 นะคะ และลักษณะกราฟของ y 1ที่มี a เท่ากับ 1 นะคะ มันมากกว่า 0 แสดงว่าเป็น พาราโบลาหงาย มีจุดต่ำสุดของกราฟที่จุด h0 ซึ่ง h ก็คือ 1 นะคะ จึงได้เป็นจุด 10 และมีค่าต่ำสุดเป็น 0 ถัดมาค่ะที่กราฟที่ y 2นะคะ เราก็เทียบกับสมการ y เท่ากับ a x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็จะได้ค่า a เท่ากับ 3 และค่า h เท่ากับ 1 นะคะ เราก็จะมาตอบคำถามได้ว่า แกนสมมาตรของกราฟ y 2คือเส้นตรง x เท่ากับ h นะคะ ก็คือ x เท่ากับ 1 นั่นเอง และมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงายนะคะ เนื่องจากค่า a มีค่ามากกว่า 0 โดยที่จุดต่ำสุดนะคะก็คือจุด h0 ซึ่ง h มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ดังนั้นจุดต่ำสุดของกราฟ y 2ก็คือ 1 0 และมีค่าต่ำสุดเป็น 0 นะคะ ทีนี้ข้อ 4 เขาถามว่าระหว่างกราฟ y 1และกราฟ y 2นะคะ กราฟใดบานมากกว่ากันนะคะ เราก็จะดูที่ค่า a นะคะ ถ้าเกิดว่า absolute a ยิ่งมีค่ามาก กราฟก็จะยิ่งแคบลงนะคะดังนั้นข้อนี้เราจึงได้ว่า กราฟ y 2นะคะ แคบกว่า กราฟ y 1ก็เลยตอบว่ากราฟ y 1บานมากกว่า y 2นะคะ เนื่องจาก absolute a ของ y 1คืออะไร a คือ 1 นะคะ และ absolute a ของคะก็จะเท่ากับ 1 นะคะ ซึ่งมันน้อยกว่านะคะ absolute a ของกราฟ y 2ซึ่ง absolute a a คือ 3 absolute a จะเท่ากับ 3 เนาะ ก็เลยจะได้ว่ากราฟ y 1บานมากกว่ากราฟ y 2ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อ 3 และข้อที่ 4 นะ อาจจะเป็นการตอบคำถามโดยที่ไม่ต้องวาดกราฟออกมานะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ